นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะ มี ดาราเน็ตไอดอลของ กัมพูชาคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่โฆษณา โค้กนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ของโค้กนะครับ มีคน เอาข้อมูลเขมรเขาทำนะครับเป็นข้อมูล มาเปรียบเทียบกับ เน็ตไอดอลของประเทศไทย ที่คนไทยรักและเมตตาคือน้องลิซ่านะครับน้องลิซ่า เอาไปเปรียบเทียบกัน ว่าไอ้น้องคนนั้นน่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับชื่ออดัมมาแดมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถามว่าไอ้แวนด้า เอ็งเอาอะไรมาสู้ น้องลิซ่าได้ นะครับ เอ็งเอาอะไรมาแต่เอ็งเอาชาติกำเนิดเอ็งเนี่ย มาข่มเขา ว่า ไอ้แวนด้าแพนด้าเนี่ย เป็นลูกของทูตนะมันบอกว่ามันชาติตระกูลสูงนะ เป็นลูกของทูต น้องลิซ่าเป็นลูกของรปภ.พนักงานรักษาความปลอดภัย เอาชาติกำเนิดมา แล้วก็บอกน้องลิซ่า เรียนจบแค่ปวช แต่มันเรียนจบมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยดีเลยนะครับ น้องลิซ่าจะไปสู้แวนด้าได้ยังไงนะครับ โอ้ย ไอ้แวนด้าเอ้ยหนูไม่เจียมตัวเลย ถามว่า สิ่งที่ลิซ่าเขาเหนือกว่าหนูเนี่ยนะ หนึ่งเขาดังกว่าไอ้แวนด้าเนี่ย พันเท่า ใช้คำว่าพันเท่านะครับ เอ็งดังแต่ในกัมพูชา นะครับเอ็งดังแต่ในกัมพูชา สิ่งที่ลิซ่าเขาเหนือคุณเนี่ย หนึ่งคือกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินเกิด น้องลิซ่าเขาไม่แอคไม่อวดไม่เบ่ง ทำตัวติดดิน กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่มาเยี่ยมบ้าน เขายังไปยืนกินลูกชิ้นเลย ลูกชิ้น แต่มึงเนี่ย เทียบไม่ติดน้องลิซ่าเลย เทียบไม่ติดน้องลิซ่าเลย เอ็งจะเอาอะไรไปเทียบน้องลิซ่าวะไอ้แพนด้าไม่ใช่เรียกมันไอ้แวนด้าหรอกครับไอ้แพนด้า นะครับ เทียบไม่ติดเลย การศึกษาที่คุณเรียนมา คุณจะเรียนมาจะจบสูงจบสูงเพราะอะไรป่ะมันเป็นลูกทูตและทูตกัมพูชาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย ทูตกัมพูชาไปอยู่ต่างประเทศมันก็เหมือนไอ้ทูตกัมพูชามาประจำประเทศไทยนะ นิสัยก็จะกวนตีนอย่างนั้นแหละครับ อาศัยเส้น นะครับอาศัยเส้นเป็นญาติโกโหติกาฮุนเซนนะครับเขาก็ส่งไป และการไปเข้าเรียนในมหาลัยที่ประเทศที่พ่อไปทำงานก็ใช้เส้นอีกแล้วครับ ใช้เส้นอีกแล้วครับ แต่เอาสถานการศึกษา เอาชาติกำเนิดมาดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ควรเลยนะ แล้วยิ่งคุณเป็นผู้ชายน้องลิซ่าเขาเป็นผู้หญิง นะครับเทียบความดังกันเอามาตั้งสองเวทีประชันแข่งกันเลยว่าจะมีใครดูมึงไหม นะครับ จะมีใครดูมึงไหม ไปตั้งที่ประเทศมาเลเซียเลยก็ได้นะครับว่าไอแวนด้าตั้งเวทีหนึ่งและน้องลิซ่าตั้งเวทีหนึ่ง นะครับ ใครจะไปดูคุณปะโทอย่าไปสำคัญตัวผิดและอย่าเอาความ อีโก้ตัวเองนะครับว่าเกิดมาเป็นลูกลูกทูต นะครับลูกทูตหรือลูกขี้ทูตก็ไม่รู้นะครับ ลูกทูตหรือลูกขี้ทูตก็ไม่รู้นะครับอย่าไปดูถูกพ่อลิซ่าเขาทำมาหากินสุจริต ถึงเขาจะเป็นรปภ เขาไม่เคยอุปโลกเลย น้องลิซ่าไม่เคยไปอุปโลกเลยว่าน้องลิซ่าจบปริญญาเอก นะครับ น้องลิซ่าไม่ได้ไปโกหกเลยว่าคุณพ่อเนี่ย มีเชื้อ นะครับมีเชื้อ ของ อะไรอะเชื้อเชื้อเจ้าทางเหนือสมัยก่อนนะนะ เออเขาพูดตรงๆนะครับบอกก็บอกตรงๆคนไทยนิสัยนักเลง คนไทยนิสัยนักเลงนะครับ และลิซ่าเขาไม่ได้มาสนใจมึงหรอก นะครับ โอ้ยไอ้ขี้พืชเอ้ยจริงๆเลยลูก นะครับ หนูมาดูถูกคนไทย มึงหาแดกได้ก็แค่กัมพูชากับประเทศไทย นะครับ แล้วคนไทยเนี่ยเขาต่อต้านเพราะหนูมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้โค้ก โค้กเขาเห็นคนไทยจะไม่ซื้อโค้กกินเขาก็เลยตัดมึงจากการเป็นพรีเซนเตอร์ไง นะครับ และ คนเขมรก็ไม่รู้เรื่องนะครับ จะบอยคอตไม่กินโค้กอีกโค้กมันไม่ได้ผลิตในไทยอย่างเดียวนะเว้ยผลิตในกัมพูชาผลิตสหรัฐอเมริกานะโอ้โห จริงๆไอ้ขี้พืชนะครับ ขี้พืชจริงๆลูกอย่าเอา อย่าเอาศักดิ์ศรี การเกิดเป็นลูกทูตการเรียนดีไปข่มคนอื่นไม่ดีนะ หนูจะทำเองหรือหนูจะให้คนอื่นทำก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณพ่อน้องลิซ่าทำงานอะไรนะครับ แต่น้องลิซ่า ภูมิใจ นะครับ คือมันจะดูถูกไงว่าพ่อมันเป็นทูตแต่พ่อน้องลิซ่าเป็นรปภผมว่าคุณพ่อน้องลิซ่าเนี่ย ให้เป็นชาวนา ก็ไม่ต้องไปอาย หนูลิซ่าหนูไม่ต้องไปอายลูก ลุงเรวัชเนี่ย พ่อลุงเรวัชก็เป็นชาวนาชื่อนายบุญส่งกลิ่นเกษร นะครับ ปู่ก็เป็นชาวนา ปู่บัวกลิ่นเกษรย่าผลกลิ่นเกษร อาชีพทำไร่ทำนา นะครับ ถึงแม้แม่ผม คุณแม่กิมหวยกลิ่นเกษรจะเป็นลูกของเฒ่าแก่ก๊กแซ่โค เจ้าของโรงสีถึงสองโรงผมก็ไม่เคยคุยว่าผมลูกเจ้าของโรงสีนะเว้ยลูกเศรษฐีนะเว้ยผมก็บอกผมเป็นลูกชาวนา ผมเรียนจบรามคำแหงผมก็บอกว่าเรียนจบรามคำแหง ผมไปจบปริญญาโท มหิดล ผมไม่ได้ไปบอกว่าผมเฮ้ยผมจบมหิดลผมอายรามคำแหงผมไม่อายชาติกำเนิดผมผมลูกชาวนาผมลูกชาวนา วุฒิพื้นฐานปริญญาตรีผมจบนิติศาสตร์รามคำแหงผมก็บอกผมจบนิติศาสตร์รามคำแหงซึ่งสมัยก่อนเขาดูถูกว่าเป็นตลาดวิชาใครก็ไปเรียนได้ นะครับ ผมจะอัปเกรดตัวเองก็ได้ ว่าผมจบมหิดลนะนะครับดูเกรดมันเป็นมหาลัยปิดไงแต่ผมก็บอกผมจบรามคำแหง แล้วค่อยไปจบปริญญาโทที่มหิดล นะครับ ทางมหาลัยเขาจะ เห็นพบ ความสำเร็จได้เป็นผู้บัญชาการ เขาก็จะมอบปริญญาเอกกิตติมศักดิ์ดุษฎีบัณฑิตให้ผมผมก็ไม่รับเพราะผมอาย นะครับและคนที่ได้รับปริญญาเอกกิตติมศักดิ์เนี่ย หรือจบปริญญาเอกทั่วไปจะไปเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์นี่ไม่ถูกนะครับด็อกเตอร์มันเป็นสาขาเฉพาะทางต้องจบโดยตรงเขาถึงจะเรียกด็อกเตอร์นะครับ เช่น ลูกชายผมคนโตพันตำรวจเอกกฤษฎากรกลิ่นเกษรนี่จบ ด็อกเตอร์นะครับ สาขาโดยตรงที่เขาจะเรียกด็อกเตอร์แต่ไปจบสาขาอื่นเขาก็ไม่เรียกด็อกเตอร์ แต่ลูกผมก็ไม่เคยใช้คำว่าพันเอกด็อกเตอร์กฤษฎากรกลิ่นเกษรนะครับ ก็ทำตัว low profile นะครับ ผมจบรามคำแหงลูกชาวนาน้องลิซ่าจะเป็นลูกชาวนาหนูก็ภูมิใจแต่สิ่งที่เรามี อยู่ในใจ ก็คือเราไม่ได้เป็นคนโกหกปิ้นป้อนกะล่อน เหมือนไอ้ตระกูลหุ่นมัน สอง เรามีความรู้ความสามารถเรารักชาติรักแผ่นดินและเรากตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ และแผ่นดินไทยหนูลิซ่าจะดังแค่ไหน หนูไม่เคยดูถูกคนไทย นะครับหนูไม่เคยลืมชาติกำเนิดอันนี้เป็นสิ่งที่หนูเหนือกว่าไอแวนด้าเยอะแยะเลยลูก นะครับ ไอแวนด้ามันขี้พืชครับ มันขี้พืชนะครับ นะครับ ผมใช้คำว่าขี้พืชนะนะครับ ตามศัพท์ภาษาผมนะครับ ที่ใช้คำว่าขี้พืชเพราะคุณมาดูถูกผู้หญิง มาดูถูกคนไทยนะ และหนูจะ เดินทางเข้ามาประเทศไทยลำบากนะไอแวนด้า สงครามสงบ เขาอาจจะมีการเจรจาเปิดด่าน มึงจะมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตประเทศไทยเนี่ย จะลำบากนะ ร้องร้องอยู่เนี่ย จะลำบากนะลูก หนูปิดปิดไปได้เลยมึงไม่ต้องมาหาแดกในประเทศไทยเลยไม่ต้องมาเลยนะครับเดี๋ยวคนไทยทนไม่ไหว ทนไม่ไหวมันก็จะหลุดอีกนะครับ จะหลุดขวดน้ำรองเท้า ลูกหนังสติ๊ก หรือก้อนหินอะไรไปมันก็จะหาว่าคนไทยไป เกกมะเลกเกเรกับเองอีกนะครับ อย่าไปทำต้องให้เจ็บช้ำน้ำใจ นะอย่าไปทำอะไรให้คนไทยต้องเจ็บช้ำน้ำใจ เวลาแค้นแล้วเนี่ยมันไม่มีอายุความนะลูก แวนด้าเพราะนั้นอย่าดูถูกคนไทยโดยเฉพาะอย่าไปดูถูกผู้หญิงนะ ไม่รู้ถ้าแวนด้ามาแสดงคอนเสิร์ตอะไรนะ ให้ผมไปดูและให้ผมหมื่นหนึ่งผมก็ไม่ไปนะครับ โอ้โห ไม่ไหวลูก อย่าไปอายครับอย่าไปอายพ่อแม่เราจะเป็นใครอะไรอย่างไงก็ช่างนะครับ ผมเนี่ยไม่อายครับ อย่าไปลืมชาติกำเนิดตัวเองนะครับ และอย่าไปอวดเก่งนะครับผมก็ไม่ได้เก่งนะครับเพียงแต่ผมสู้คนเท่านั้นเองผมสู้เท่านั้นเองสู้ได้ไม่ได้ผมก็สู้ สู้ได้ไม่ได้ผมก็สู้นะครับสู้ได้ไม่ได้ก็ขอแค่สู้แล้ววะนะครับ